กำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ -7 square root 3บวก 7i หา Argument ของ z กดเมนู 2 9 4 Polar Angle พิมพ์ z Enter เขียน z ในรูปเชิงขั้ว พิมพ์ z กดเมนู 2 9 6 Convert to Polar Enter หากต้องการใช้มุมในหน่วยเรเดียน กด Document กด 7 กด 2 เปลี่ยน Angle จากดีกรีเป็นเรเดียน โอเค หา Argument ของ z ใหม่อีกครั้ง เขียน z ในรูปเชิงขั้ว หากมุมเป็นเรเดียน รูปแบบเชิงขั้วจะอยู่ในรูปเลขชี้กำลัง